สิ่งเหล่านี้หมายถึงอะไรเอ่ยอ่ะเราดูนะครับ อย่าลืมนะ เวลาหาใจความสำคัญก็ย้ำกับเรื่องนี้นะ พูดตามพี่อีกรอบ ซ้ำๆล่างๆหลังจึง หลังแต่ อ่ะประเด็นสำคัญนะ อะไรพูดถึงซ้ำๆคือพูดเรื่องนั้น ข้อความที่มักบอกมักอยู่ล่างๆ และไอข้อความที่มักเป็นสิ่งที่บอกมักอยู่หลังจึงกับหลังแต่
เพราะหมู่แปดเนี่ยเป็นหมู่ที่มีความสุขที่สุด เป็นธาตุหมู่ที่มีความสุขที่สุด เพราะอิเล็กตรอนของเขาเนี่ยครบแปดนะคะเสถียร ซึ่งลักษณะนี้ค่ะเขาบอกว่าธาตุที่พยายามทำตัวเหมือนหมู่แปดเพื่อให้เสถียรเนี่ยเขาเรียกว่าทำไปให้เป็นไปตามกฎออกเตต ออกแปลว่าแปดนะคะกฎออกเตตก็คือให้เหมือนหมู่แปดนั่นเอง มันก็จะเสถียรมีความสุข
เธอมาอีกแล้ว พี่นี่บอกว่าอะไร the best the most ใช่ไหมฮะ อันนี้มันคืออีกอะไร exaggerating มันอุ้ยมันคือการพูดเกินจริงที่รัก exaggerating นะ มันพูดเกินจริง เพราะฉะนั้นถ้ามันพูดเกินจริงเนี่ย มันไม่น่าจะใช่คำที่มันถูกต้องใช่ไหมคะ the best the most perfectly absolutely อะไรเงี้ย ข้อ สามสิบสี่ ให้สงสัยไว้ก่อนว่าอาจจะไม่ใช่นะ
คือที่น้องถามมาทั้งหมดนะตอบพร้อมกันเลยว่ามันเป็นไปได้หมด มันทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เนาะจะข้างสั้นข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งหรือสั้นข้างหนึ่งไม่สั้นอีกอันหนึ่งเลย หรือจะสั้นฝั่งหนึ่งเอียงด้วย คือมันเป็นไปได้หมด เนื่องจากว่าโครงสร้างกระบอกตาเรามันไม่ได้เชื่อมกัน เก็ตปะหมายความว่าตาของน้องๆสองข้างเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าเอ็นตาฝั่งนี้ตึงฝั่งนี้ต้องตึงด้วยอย่างเงี้ยมันไม่เกี่ยวคือมันทำงานแยกกันมันขึ้นอยู่กับสภาวะร่างกายด้วยแหละเนาะ
นี่ลอกตัวสีแดงนะ น้ำหนักที่ดึงลงนะ น้ำหนักที่ดึงลอกตัวสีแดงลง มันคือน้ำหนัก เอ็ม จี ถูกปะเนี่ย เอ็ม จี เนี่ยมันดึงลอกตัวสีแดงลงนะ แต่แรงที่ดึงให้ลอกขึ้น คือแรงเชือก สอง จุดนะ สอง จุดอย่างนี้ ถูกปะนี่แรงเชือก สอง แรงตัวนี้ที่ดึงให้ลอกขึ้น
ทีนี้ make sense หรือไม่ make sense อยู่ขั้นตอนนี้เลยนะฮะ ถ้าเหลือเวลาทำได้นะฮะ บางคนเหลือเวลาแบบหูเก่งมากอะไม่รู้ทำอีท่าไหนนะ เหลือเวลาแบบครึ่งชั่วโมงอะบางคนพี่เนยเคยเจอบางคนทำไปแค่ สิบห้า นาทีแล้วเสร็จแล้วนะฮะนี้อย่าประมาทนะ ใช้ทุกนาทีให้มีค่านะลูก อย่าประมาทเลยนะฮะ ใช้ทุกนาทีให้มีค่านะ โดยเฉลี่ยแล้วเขาให้เวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ย เด็กๆควรจะทำอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า นาทีนะ ถ้าใครต่ำกว่านั้นเนี่ย จงสันนิษฐานไว้ว่า ยังไม่ถี่ถ้วน ลองทำใหม่ดูนะฮะ ลองทำใหม่ดูนะฮะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าลายรูปจัดรูปนิดนึง อันนี้จากกำลังสามลบหนึ่งลดลงมาหนึ่งก็เหลือกำลังสองอ่ะ diff diff ฐาน diff ฐานมันอีกครั้งหนึ่ง diff สอง x กำลังสองตบกำลังลงมาก็เป็น สี่ x ถูกไหม diff เก้า x ก็เป็นบวกเก้า diff ลบเจ็ดค่าคงที่เป็นศูนย์
เราจะเห็นว่าไอ้ประเด็นที่อยู่ตรงนี้นะครับผมข้อสอบเนี่ยจะให้เราแยกแยะนะครับน้องอธิบายได้ตีความแตกพี่ว่าสบายมากเขาจะให้ case study มาโอเคป่ะเช่นไปเอ่อเอ่อไปร้านอาหารแล้วเอาเท้าวางบนโต๊ะอย่างเงี้ยอ่ามันก็จะผิดข้อวิถีประชา